แล้วก็เป็นงานที่ใครจะพลาดไม่ได้เลยถ้าพลาดถือว่าตก
มาร่วมงานวันนี้
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากเพราะว่า
งาน ดังนั้นวันนี้ที่ถึงต้องมาพร้อม
เราสองคนมีชื่อ
น้องเจ
เข้าร่วมเข้าชิงรับรางวัลด้วย
เพื่อส่งมาให้กับ ให้ที่ไหนนะ
รู้สึก
มีผลงานโปรเจกต์อะไรบ้าง
เต้น ก็รอลุ้นไปด้วยกัน
ตอนนี้ที่ผ่านมาก็จะมีละคร
ก็รางวัลอะไรบ้างคะวันนี้ วันนี้เหมือนมีชื่อเข้าชิงรางวัลคู่ขวัญแห่ง
มีซีรีส์เรื่องเล่ากันย้อนหลังช่องเจ็ด
นี่นะคะก็เรียกว่างานทุกคนเลยเรียกว่ารอบนะคะ
ปีอะค่ะก็ มาลุ้นไปพร้อมๆกับทุกคน
ค่ะขอบคุณมาก
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นค่ะ
ขอบคุณ มากค่ะขอบคุณค่ะ
เต้นมาก
เมื่อกี้แบบแฟนคลับเมื่อกี้แบบ
สี่ห้องนะคะ
กำลังฟูคอมาก
ดีใจครับเวลาผมได้เจอแบบพี่ๆน้องแฟนทุกครั้ง
คุณน้องไข่มุกนะคะ สวัสดีค่ะ
รู้สึกดีใจครับเวลาเขาคอย
น้องไข่มุกสริยาแนะนำตัวหน่อยค่ะ
แต่เก้าที่บอกมาทีไรแฟนคลับก็แน่นตลอดเลยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะเป็นนักแสดงโคโรจากค่ายไอเดียเอ็นเตอร์เทนเมนต์
ก็ ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ คอย support แล้วก็สนับสนุนพวกเราในทุกผลงานเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวพี่เก้างานเดี่ยว
นักแสดงเฟอร์ นี่มาสายเฟอร์นะนะคะ
ใช่ค่ะ
พี จะเป็นงานคู่ทุกคนก็คือพร้อม support หมดเลยก็รู้สึกว่าเขา
เร็วๆนี้เราจะได้เห็นโปรเจกต์เฟอร์
ก็จะได้เห็นแน่นอนนะคะ
น่ารักมาก
ชินยังคะเวลาไปไหนก็จะมีแฟนคลับตามเยอะมาก
ในปีหน้าตอนนี้ก็กำลังอยู่ใน process เอ่อกระบวนการที่กำลังเกิดการ casting ใดๆอยู่ก็รอติดตามชม
อ๋อมันเป็น เป็นเหมือนความรู้สึก ดีใจแล้วก็ผูกพันมากกว่าทุกครั้งที่เจอแฟนคลับแล้วรู้สึกเหมือนแบบ
แสดงว่า เราคู่
ไม่เจอเพื่อนนานแล้วก็แบบฮายอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
นะคะไปร่วมลุ้นกันนะปีนี้เราจะเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่
เก้า
เราดังมากเลย
แน่นอนแน่นอน
มีใครแบบแฟนถามไหมว่าแบบ
วันนี้ขอบคุณค่ะ
จริงนะยาวอะไรอย่างนี้
คุณลูก
มีแต่พวกพี่นั่นแหละ
เรื่องเราไปกันต่อเลยนะคะ
มีแต่พวกพี่นั่นแหละที่เขาแซว
เราสดใสความสดชื่นนะคะน้องแทนน้อง
แซวครับแซวแซว
แฟนแบบตรงๆ
กัปตัน
เราคิดเอง
ว่า แฟนจริงหรือเปล่า
ค่ะ คู่นี้นะคะมีโปรเจกต์หลากหลายโปรเจกต์เลยอ่ะคุณ
ยังไม่เคยค่ะ
แล้วเราจะตอบว่ายังไงกับเรื่องนี้
แดนให้เวลาสิบชั่วโมงค่ะคือผลงานคุณเลยคุณ
ก็
ใช่ค่ะผู้ผลงานงานเยอะมากนะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นแล้วว่าอยู่ด้วยกันก็แบบว่า แบบว่ายังดูแบบว่าดูมีความสุข
น้องกัปตัน
นะครับก็
พี่พีนะ
แต่เวลาอยู่ด้วยกันพอมันเกิด moment ที่มาอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็
แฟนคลับเขาฟินจิ้นไปแม้ละคร
เออ
เห็นว่าตอนนี้เข้มข้นเลยคือ
จะจบ
นี่ผมก็ดีใจนะแต่
นาวา แต่ก็ต้องหยุดหยุดอะไร
สำหรับผมเวลา เวลาผมแบบทำงานกับน้องมันดูมีความสุขมันแบบ
นะคะ ไปต่อ ตื่นเต้นเป็นไงบ้างกับผลการตอบรับเพียงนาวา
มี moment อะไรแบบนี้ผมว่า เราทำงานที่ทำงานร่วมกับ
ตื่นเต้นครับเกินคาดมากเพราะว่าก็มี
ใครสักคนเราก็จะแบบว่างานมันดูสนุกมันดูมีความสุขมันก็ทำให้แบบ
ที่เรา
อยากเห็น
เป็นไงคะ
ภาพที่แบบมีความสุข
จริงเนาะ
รู้สึกดีใจเนาะ
ดูครับก็ดูแบบ
แต่คนรู้สึกว่าเป็น moment ที่มันจริงๆเพราะว่าแม้
เป็น
ละครจะจบไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังเกิดขึ้นเพราะก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าอ้าวจิ้นเขาจะ
ซีรีส์
ค่ะ
คบหรือเปล่าแต่วันนี้มันก็ยังมีความจิ้นกันอยู่
เรายังไม่มี
ก็ ก็ขอบคุณแหละนะแต่ไม่รู้ว่าทุกคนแบบว่าไปเห็นมุมไหนของเราบ้างเพราะว่า เราก็มีหลายมุมมากๆเนาะแบบว่าทำงานด้วยกันแล้วมีความสุขทำงานด้วยกันแล้วสนุกแล้วก็แบบ
น้องแทน
มีแบบว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
กันอะไรแบบ
บอยเจอของเรานั่นเองนะคะเรียกว่าเป็นคู่ใหม่นะคะ
แต่คนก็ยังจิ้นกันต่อเนื่อง
ก็
ของทางช่อง เจ็ดเอส
ดีใจค่ะดีใจที่ความทุกคนได้เป็นความสุขของแฟนๆหลายๆคน
ดี นะคะเพียงนาวาค่ะ อีกหนึ่งเออเรียกว่าคู่ดีกว่า
พอคนมาเล่าให้ฟังว่าหนูต่ออายุเก้ามากเลยลูกไม่ดูคลิปพวกหนูอะไรอย่างเงี้ย
อีกสองสาวของเรานะคะซีรีส์เรื่องนี้ปังและขลัง มากๆค่ะ ใครได้ดูซีรีส์
เออใช่ใช่
พวกหนูสองคนก็แบบ
girl love คนโปรดของฟรีบ้างคะ
ดีใจค่ะ ไปแบบ
เขามาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะคนโปรดของฟรีนนะคะจะเป็นคนไหน
เราก็ทำ
ที่เราสองคนกดดันเวลาคนคาดหวัง
สวัสดี นะคะขออนุญาตแนะนำตัวค่ะน้องน้องแตงกวา
คาดหวัง moment กับเรา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ ก็ ก็ก็ไม่นะเพราะว่าคุณพี่ๆเขาก็แบบว่า
สวัสดีค่ะแตงกวานะคะพี่
แบบ ที่เป็น
ขอเสียงแฟนคลับหน่อยค่ะ
ก็แบบน่ารักบางคนก็แบบว่า แบบเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยแล้วแบบว่า
อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่คนที่อยู่ที่นี่กันบ้างไหมคะ
เฮ้ยอยากความสัมพันธ์อะไรไงก็บอกนะหรืออะไรเงี้ยบอกได้นะอะไรเงี้ยเราก็แบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆน่ารัก
แยกแยก มีกดดันไหมลูก
ไม่หรอคือด้วยความที่ว่าทั้งหนูแล้วก็พี่เก้าคือเราเป็นธรรมชาติด้วยกัน
แต่ยังไม่ไม่แน่ใจว่า
จริงๆค่ะ
สองคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันไม่ต้องประดิษฐ์อะไรเลยเพราะในการทำงานก็คือแบบ
อยากจะถามคำเดียว ทำไมน้องเหนือถึงเลือกน้องแตงกวามาเป็นนักแสดงในสังกัดคะ
มาเจอกันชิวๆก็เลยรู้สึกว่า ไม่กดดันค่ะแล้วเหมือนพี่ๆเขาก็แซวกันน่ารักสนุกอะไรอย่างเงี้ยเขาสนุกเขาก็สนุก
อ่าน้องแตงกวาบ้างร่วมงานกับน้องเหนือเป็นไงบ้าง
หรือว่าด้วยความที่เขาเข้าใจตัวตนของเราทั้งคู่แต่แรกแล้ว
นอกจากจะ ที่เหนือน่ารักมากๆแล้วก็
รู้สึกดีใจไหมที่เขาให้พื้นที่ความเป็นส่วนตัวเรา
เคมีออกมาดีด้วย
ใช่ ครับผมรู้สึกว่าเราแบบว่า
ทุกอย่างเพียบพร้อมไปหมดค่ะให้เราได้ร่วมงานกันด้วย
เราแบบ respect กันมากๆครับ อะไร
ขึ้นเรือต่อไหม
อะไรที่เรื่อง
ขึ้นเรือต่อนะขอพายเรือต่อแล้วนะขึ้นเรือ
คิดกันอะไรก็มีแบบ
ก็ยังไงค่ะช่วย
อ่าช่วยพายนะคะเอาขอเป็นแฟนคลับคนโสดของคุยหน่อยค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะนี่เดี๋ยวน้องแตงกวา
ได้เป็นทางแบบดูแบบว่า
น่ารักจังเลยเรียนเชิญด้านในนะคะ เดี๋ยวเราต้องกลับมาที่ต่อนะคะ
เข้าใจในกระแสที่เขาลุ้นกันใช่ไหม กระแสที่เขาลุ้นกันกับคู่จิ้นเป็นคู่จริง
ก็
สวัสดีค่ะ
ถ้าเรารู้ค่ะว่าแฟนๆแบบเชียร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอมี่เกิด
ซึ่งมีคนถามเยอะไหมอะคะมี
บ่อย
แล้วก็
คนถามเยอะไหมอะว่าแบบเอ๊ะเราเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงอะไรอย่าง
วง แต่จะ
เยอะ
เงี้ย
เป็นประธานองค์กรประ
เยอะ ผมไปออกรายการไหนก็ตามไป
แรกนะคะ
อ่า
คนคำถามนี้ตามไปทุก
ผู้ ค่ายเพลงเราก็จะเริ่มตรงและ
อ่า แล้วพี่ก้าวครูก็ตอบไปว่าไงอะคะ
ทีวีสามจังหวัดค่ะนครราชสีมา
ก็ตอบ ความสุขดีนะเวลาทำงาน
หนองคายและก็มุกดาหารค่ะ
อ่า
เราก็
เป็นนิทานสาวโลก
อ่า พี่เหรอคะมีคนถามเยอะไหมลูก
ขอนะคะ
ถามเยอะมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะผู้สาวด้วยนะคะขอบคุณ
เรื่องในปกติ
เอานะ
ค่ะ
ว่าแม้แต่จะเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนแบบปากเราหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คะขอบคุณค่ะ เมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียง
หรือเพราะว่าคนบอกว่า
บอกว่าอะไรนะ
เพราะว่าเราให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นสเปคของเราหรือเปล่า
มีใครมาต้องปีใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยสัมภาษณ์ว่าเขาเป็นสเปคของเราหรือเปล่าคนก็เลยยิ่งแบบ wording ใหญ่
มีเกาหลีใช่ไหมคะ มีเซล รังใช่ไหมคะ
ว่าพี่เก้า
มีซีกับพีด้วย
เป็นสเปคของใครหลาย ๆคน
มีเซิร์ฟมาคาว่าด้วย
โอ้เสียงดังมาก
หนึ่งในนั้นมีเราไหมคะ
นี่แหละค่ะ พีพี
เราด้วย
เอ็ม เอ็ม พี
หนึ่งในนั้นหมายถึงยังไงนะคะ
หนึ่งในนั้นมีเราไหมคะ
หนึ่งในนั้นมีพีพีไหม
หนึ่งในนั้นก็ต้องมีพีพีอยู่แล้ว อ้าว นี่คือสิ่งที่อยากได้เอออยากได้ยินนะ
ไม่มีด้วยพนัน
แล้วไม่ได้ยินสักทีนะ เออเสียงมันแบบ
สวัสดีค่ะขออนุญาตบอกว่านี่นะคะ
อะไรนะ แล้ว
ถึงไหนแล้วนะ
เออวันนี้เก้าหล่อเนาะ
อ้าว
เก้าหล่อเออเก้าหล่อ
กินแล้วครับกินแล้ว
อ้าว
น้องปีมองกล้องด้านหน้าแล้วก็พี่ที่สื่อด้านบนด้วยนะคะ
นี่เป็น moment ไหนที่แบบแฟนๆแบบเขา request อยากให้เราแบบ service ตลอดเลยไม่อยากให้หายไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีแฟนคลับด้านล่างด้วยนะคะ
ก็เป็นสิ่งแบบ
ขอต้อนรับค่ะ ซี เอ ที นะคะน้องฟิล์มเสื้อชานันน้องโคลินน้องเซฟน้องพันน้องสี่น้องสี่น้องโซ่น้องซาว่า
ก็ก็แอบ ลอง
นี่คือความอบอุ่นนะคะจากงานประกาศผลรางวัลค่ะ MAYA TV AWARDS สองพันยี่สิบห้า มายามหาชนนะคะการแข่งขันของเราค่ะก็ต้องบอกว่าประตูเราจะเปิดให้แฟนคลับเข้าช่วงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะคะถึงห้าโมงนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวจะมีหนังใช่ไหม มีหนังใช่ไหม
มีหนัง
แล้วงานในฟอร์เราจะเริ่มนะคะช่วงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเช่นกันค่ะ
หนังแต่ต้องรอลุ้นครับ
หมายถึงว่าต้องรอลุ้นใช่ไหมลูก
ต้องรอลุ้นครับต้องรอลุ้น
แล้วเราได้คุยกับโปรเจกต์ไปบ้างหรือยังครับ
จริงๆก็มีคุยแต่ว่ายังไม่รู้แต่ว่า
เขาถ่ายปฏิทิน เขาถ่ายปฏิทินไหมหรือไม่ต้องรอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวดัง
ตอนนี้ก็
พูดแบบว่า ใช่
โอเคนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
เจอกัน